ร้อนไหมฮะ แต่คือเข้าใจนะครับว่าผมตัวดำนะครับเพราะฉะนั้นไฟเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันนะครับ ไฟแรงมากนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจเลยว่าตอนนี้เหมือนว่าจะให้เลือกอวัยวะนะครับระหว่างสีผิวกับตาบอดนะครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมฮะ สนุกไหมฮะ สนุกยังไงฮะ มันสนุกตรงไหนไหนนึกเล่าให้ฟังสิฮะ มันสนุกตรงนี้เหรอฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้พัดลมด้วย
โอ้โห
สมบูรณ์พร้อมมีทุกอย่างยกเว้นความเย็น <laughs> เป็นพัดลมหมูนะครับมีหางด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้ขอบคุณมากมากเลยครับอันนี้ขายผมต่อเท่าไหร่ฮะ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเหรอครับผมขายต่อสองร้อยห้าสิบนะครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
ตอนนี้นะครับข้างในของผมนะครับ คือน้ำตกเอราวัณดีๆนี่เอง คือพี่ไม่เคยว่าจะเล่นดนตรีแล้วจักรแร้เปียกขนาดนี้มาก่อน
โอ้โห
ครับ แต่ถ้าไม่อยากเหงานะครับ
ทำไง
รบกวนทุกท่านนะครับไปเที่ยวลำปางกันนะครับ
โอ้โห สุดยอดครับเจอ
ลำปางอาจจะเหงานะครับแต่ถ้าไปกับเราคุณจะไม่เหงา ร้อนจังเลย เชื่อไหมครับตั้งแต่อยู่กันมา หลายสิบนาทีเนี่ยผมเพิ่งเห็นพวกคุณสามัคคีกันเรื่องนี้เรื่องเดียว พอเลยฮะ ไม่มีอะไรแล้วครับถอดเลยนะฮะ ครับผม ขอโทษทีครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
ร้อนร้อนฮะร้อน
นนท์ไม่ถอดเดี๋ยวพี่จะถอดแล้วนะ ถอดอะไร ถอดกางเกงแหละ เหรอเออ
ไม่หรอกแต่พี่หมีไม่ไม่คงไม่ไม่กล้าถอดนะครับเพราะว่า
อะไร
เพิ่งไปถอดเล่นตอนที่อุดรมานะครับ ใช่ไหมที่วันนั้นพี่กลับมาแล้วกางเกงไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ในบอม
บอกพี่ว่าไปกินลาบเป็ดอะไรไม่รู้อย่างแล้วก็
ในบอมในบอม ป่าไม่ได้ไป
เอาพี่บอมเหรอ
พี่ไม่ได้ไป
พี่ไม่ได้ไปเหรอ
คนไปแทน เออ
บ้าแต่วันนั้นเห็นอยู่พี่หมีไปกลางคืนเล่นตีเสร็จอ่ะหายไปไหนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เหมียเขาไม่กล้า
ผมเห็นแล้วผมผมยังเดินตามไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ อ๋อเดินไปตามไปที่กลับห้อง
ตามไปหน่อยเลยว่าเอ้ยไปไหนกันวะ พอเออเขาขึ้นรถไป
เออ
ผมก็อะ อะไรนะฮะ เจอฮะเจอฮะ เจอได้ยี่สิบตกอยู่นะครับ อ๋อส่งมาเร็วๆก็รีบๆไปก่อนนะครับอย่างน้อยก็ไหลกระตุกสักข้างหนึ่งก็ดี นะครับด้านหลังโอเคไหมตรงนั้น ป้ายไฟนะครับ เป็นกลุ่มคนที่เราพูดถึงเขา ไม่ค่อยบ่อย
อ๋อ
แต่ว่า เราเห็นเขาอยู่บ่อยครั้ง ทุกครั้งที่เขาจะ
เขาเสียสละ
ตบมือให้เขาได้นะครับ
ตบมือหน่อย
ที่เขาแบกไปตลอดนะครับทีมป้ายไฟ ป้ายใหญ่นะคุณรู้ไหมน้ำหนักเท่าไหร่ฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ
หลายกิโลหลาย
ไม่เคยถือเหมือนกัน
หลายโลหลายโล
ก็เลยถามนะครับ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ฮะ
ไม่ไม่
เรียบร้อย
เขาไม่เคยไปชั่ง
นะครับเขาก็เลยบอกว่าจะรู้คณิตได้ไงวันๆตามแต่เองเนี่ย ก็คือบางคนเนี่ยอยากอยู่ข้างหน้านะครับแต่พอถือป้ายไฟเนี่ย มันต้องไปอยู่ข้างหลังเพราะไม่งั้นมันจะบังคนดูอีก
อ๋อเสียสละไง
แต่ว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นหมุดสำคัญที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออกำลังใจของเราอยู่ที่ไหนนะครับเวลาอยู่ใน ขอบคุณมากๆดีใจมากๆชื่นชมอยู่ตลอดเห็นตลอดบางทีเขาแบบเขาอยู่หน้าแล้วมีคนอยู่หลังเขาเขาก็ค่อยๆขยับถอยๆกันเข้าไป เคยเจองานหนึ่งที่ตั้งอยู่สยามตรงนี้นะฮะ ลมพัดป้ายล้มทับใส่กันเอง เป็นสภาพที่ เหมือนเราดูสารคดีชีวิตสัตว์โลก ล้มกันเก็บกันช่วยกันนะครับขึ้นมานะครับ
เขารักไง
แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เดินทางร่วมไปกับทุกคนนะครับยิ่งครั้งนี้ก็จะพูดให้เยอะๆนะครับเห็นทุกคนพัดพัดกันก็ ยิ่งอยากพูดนะครับเพราะผมถือพัดลมอยู่แล้วนะครับ
อ๋อเอา feel feel ดี
ก็ ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรแล้วล่ะ งั้นเราไปกันต่อเลยไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีเวลาเผื่อถ่ายรูปกันด้วย จากเมื่อกี้นั่งฟังเราเป็นเด็กดีเลยนะครับพอบอกว่าเออเดี๋ยว รีบร้องจะได้รีบถ่ายรูปกันร้องเลย ร้องเลย สามัคคีเรื่องที่สอง คือเรื่องถอดเสื้อกับเรื่องรีบๆเล่นให้เสร็จนะครับ ทางเจ้าภาพงานก็ยืนดูแล้วดูอีกนะครับเองจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนนะครับ
ไม่ต้องร้องแล้วจบเลยไม่ต้องร้องแล้วจบเลย
อะไรนะ
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปเลย ใจคอจะไม่ทำงานเลยครับเนี่ย มาให้มาร้องเพลงกันสักหนึ่งเพลงไหมครับ ผมร้องจริงครับ เพลงนี้เช่นเดียวก็ฝืนตัวไม่เป็นนะครับ ร้องไปด้วยกันนะครับทุกคนโอเคไหมฮะ
เอาพัดลมเป่าไปในเสื้อ
ไปครับ